โคตรมหากาพย์ศึกสองมหาเทพ
ว้าวมันแน่นอนงานนี้
แค่เริ่มเกมมาผมต้องยืนประจันหน้ากับชายคนนั้น และแน่นอนมันต้องเกิดการต่อสู้ขึ้นระหว่างสองมหาเทพ
วู้ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเหลือเกิน
ดิจิตอล
เป็นการต่อสู้ที่ชิงไหวชิงพริบและดุเดือดเลือดพล่านมากที่สุดตั้งแต่ประวัติศาสตร์เคยบันทึกมา
ดิจิตอล นี่ ดิจิตอลดิจิตอล ฟิกแล้วก็ดิจิตอล ฮิ
ชิ นี่ฉันแพ้อย่างนั้นเหรอเหมือนกูดูอนุบาลฟอเรนตีกันน่ะ ชิ นี่ผมกับเขาอ่านเกมล่วงหน้าไว้ตั้ง10 นาทีเลยเนี่ย
แผลหน้าดันดาน
และการต่อสู้ของสองมหาเทพก็เกิดขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้ผมเสียเปรียบแต่ผมก็สามารถสวนเขาได้อย่างสวยงาม
ดิจิตอล ดิจิตอล ดิจิตอล
ช่างเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดจริงๆ
กูบอกเลยว่า main ฟอร์เรนอกแตกตายอ่ะ
และการต่อสู้ของสองมหาเทพก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งเมื่อประชันหน้า
นี่ไง ดิจิตอล
เป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดเลือดพล่าน
ดอกกูดอกไหนวะเนี่ย
แต่ครั้งนี้ดูเหมือนว่าผมจะสู้เขาไม่ได้
ดอกกูอยู่ไหนวะเนี่ย
<laughs> ร้ายกาจจริงๆ
กูหาดอกไม่เจอเฮ้ย main ฟอร์เรนเป็นลมชักเลยเฮ้ยแย่ละสิรีบหาช้อนอุดปากเร็วเดี๋ยวกัดลิ้นตัวเอง
และแล้วโอกาสของผมก็มาถึงเมื่อผมได้ดวลกับชายคนนั้นแบบ1
ไปละจ้า
ต่อ 1แต่ผมก็สามารถเอาชนะเขามาได้
1 ต่อ 1ป้ามึงสิดิจิตอล
และสุดยอดการต่อสู้ของสองมหาเทพก็ได้เกิดขึ้นแบบใสสะอาด เป็นสุดยอดการต่อสู้ที่ดุเด็ดเผ็ดมันแต่ผมก็สามารถเอาชนะเขามาได้แบบใสสะอาด
ดิจิตอล ดิจิตอล โอ้โหทั้งโดนตันทั้งโดนป้อมบอกใสสะอาด
และสุดยอดการต่อสู้ของสุดยอดสองมหาเทพก็ได้เกิดขึ้นณพงหญ้าอันน้อย
ลาน ดิจิตอล
และก็เหมือนเช่นเคยเป็นการต่อสู้ที่ดุเด็ดเผ็ดมันกินพริกกินขิงกินกันไม่ลงซะจริงๆ
ดิจิตอล ดิจิตอลไปละ
แต่ครั้งนี้เขาเก่งเกินไป
ดิจิตอล
ผมไม่สามารถจัดการเขาได้
มึงหิว
น่ากลัว น่ากลัวจริงๆ
หมอครับ main ฟอร์เรนตาเหลือกแล้วครับ ฆ่ากูเถอะ
และสุดยอดการต่อสู้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกรอบ
ดิจิตอล
เมื่อเขาประจันหน้ากับผมแบบตรงๆ
ดิจิตอล ดิจิตอล
การต่อสู้ของสองมหาเทพได้เริ่มต้นขึ้น
ดิจิตอล
แต่ครั้งนี้เราไม่อาจตัดสินใครแพ้ใครชนะได้
ลำแบบ ดิจิตอล
เฮ้ย น่ากลัว น่ากลัวจริงๆ
หมอครับ main ฟอร์เรนใจจะแตกแล้ว
หัวใจ หัวใจดวงน้อยๆกูโดนปูยีปูยำ
และแล้วการต่อสู้ก็ได้จบลงด้วยชัยชนะของผมช่างเป็นการต่อสู้ของสุดยอดมหาเทพที่ดูเดือดเลือดพล่านที่สุดในประวัติศาสตร์เคยบันทึกมา
หมอครับโทรจองวัดให้หน่อย main ฟอร์เรนไม่ไหวแล้ว
เผาผมทีหลวงพ่อผมไม่อยากอยู่แล้วเผาผมที